สวัสดีครับ พบกันทุกวันนะครับ กับการวาดแพทเทิร์นลงผ้าครับผม อันนี้จะเป็นกางเกงหญิงนะครับ เป็นกางเกงหญิงเอว32นะครับ ตัวนี้ เริ่มกันเลยนะครับ จะเป็นทรงขากระบอกนะครับ มือใหม่ให้ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้หาตำแหน่งเป้านะครับ เป้าเท่าไหร่ให้เราแบ่งครึ่ง เสร็จแล้วให้หาเส้นฉากนะครับ วัดเข้ามาจากริมผ้า2นิ้วนะครับ วัดเข้ามาบนล่างเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วให้วัดเข้ามาจากเส้นฉากข้างบนนะครับ3 4นะครับ ด้านล่าง เอาจุดเดิมนะครับ แล้วก็ขีดขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีกีบนะครับผม แล้วก็ส่งเป้าหน้า ตำแหน่งซิปนะครับ ส่งขึ้นมา2นิ้วครึ่งนะครับเอวสูง เอว32เราหาร4เลยนะครับ สะโพก37ครึ่ง สะโพก37ครึ่งเราตัดชิ้นหน้า9นิ้ว1 4นะครับ สะโพก37ครึ่ง เราตัดชิ้นหน้า9นิ้ว1 4ชิ้นหลังก็จะเป็น9นิ้วครึ่งนะครับนี่ครับ แล้วพอเราได้สะโพกแล้วใช่ไหมให้เราแบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกกับเส้นเป้ายืดนะครับแบ่งครึ่งกับเส้นเป้ายืดนะ ไม่ได้แบ่งครึ่งกับริมผ้านะครับ เส้นสะโพกแบ่งครึ่งกับเส้นเป้ายื่นได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งนะครับ เสร็จแล้วไอ้ตรงเนี้ยค่อยเกี่ยวกับริมผ้าให้เราวัดออกจากจุดกึ่งกลางมาหาริมผ้าตรงนี้ค่อยใช่ริมผ้านะครับ เท่าไหร่เราวัดลงมาจนถึงความยาวนะครับ นี่ ตัวนี้ยาว40นะครับ เสร็จแล้ว ให้เราขีด ขึ้นไปข้างบนนะครับนี่นะครับตำแหน่งต้นขา2นิ้วตำแหน่งเข่า12นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับปลายขา24ตัวนี้ ทรงกระบอก เราก็ตัด22นะครับ หัก2นิ้วเสร็จแล้ว ไม่มีเข่าไม่มีต้นขานะครับ เราเล็งขึ้นไปหาเส้นสะโพกเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราวัด ช่วงเข่าเนี่ยจากตะเข็บข้างมาหาจุดกึ่งกลางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วัดออกมาฝั่งนี้เท่ากันนะครับ ต้นขาก็เหมือนกันนะครับนี่ มันก็จะได้ขนาดของต้นขาและเข่านะครับ ทรงแบบนี้ปลายขาเท่ากันเนี่ย เราไม่ต้องวัดเข่าแล้วก็ต้นขานะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้า สะโพกบางคนไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าต้องการปลายขาเท่านี้นะครับ เราก็เลยต้องเล็งจากเส้นปลายขาขึ้นไปหาเส้นสะโพกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับแผ่นหน้า ตอนนี้ห้องเรียนออนไลน์ผมก็ พร้อมแล้วนะครับ ท่านไหนสนใจก็ ทักแชทเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาทางแชทนะครับ ส่วนคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ตามเนื้อหาของงานที่ผมลงนะครับ เพราะว่า บางทีมันผิด กฎของ Facebook ด้วยนะครับ ก็ให้คอมเมนต์ตามเนื้อหาตามงานตามคลิปที่ผมลงนะครับ ถ้าจะคุยเรื่องเรียนถามเรื่องเรียนก็คอมเมนต์เข้ามาใน ก็ทักเข้ามาในห้องแชทนะครับผม ห้องเรียนออนไลน์นี้เหมาะสำหรับท่านที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีพื้นฐานนี้ก็ ขอเชิญที่บ้านแล้วกันนะครับ จะดีกว่านะครับ ส่วนท่านที่มีพื้นฐานแล้วเข้าเรียนห้องเรียนออนไลน์ได้เลยนะครับผม